คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางเลขแม่นๆ ที่ร้อนแรงยิ่งกว่าอากาศตอนนี้ กับเลขเด็ดของแอดสตางค์เลขคำนวณ และเลขมาครบบนล่างของแอดเสรี แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของเลขคำนวณ เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง งวดที่ผ่านมาแอดมินก็เห็นแนวทางของเขาอยู่นะ ซึ่งในงวด หนึ่ง เมษายน เขาให้เลขคำนวณบนล่าง เลข เก้าแปดแปดเก้า กับเลข เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เลขล่างก็ออก เก้าสิบ เป๊ะๆ สำหรับงวด สิบหก มีนาคม ให้เลข แปดเจ็ด แปดสอง กับ แปดสาม ปรากฏว่าเลขล่างก็ออก แปดเจ็ด ตรงเป๊ะเหมือนกันค่ะ เขาให้บนล่างนะคะ แต่ว่าเลขออกล่างมาสองงวดแล้วงวดนี้มาดูกันว่าจะมาล่างอีกไหม มาลุ้นกันกับงวด สิบหก เมษายน เลขคำนวณ บนล่างให้วิ่งหนึ่ง สองตัวให้ แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง กับ ศูนย์หนึ่ง เน้น สี่หนึ่ง กับ ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเลข สี่หนึ่ง กับ ศูนย์หนึ่ง ก็ตรงกันเลยกับเลขล่างของแอดคมสัน สี่หนึ่ง ยังไปตรงกันกับเลขสูตรลับ และเลขของอาจารย์นอตตี้ด้วยค่ะ มาดูกันว่าเลขคำนวณจะเข้าอีกเป็นงวดที่สามไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดเสรี งวดที่ผ่านมา หนึ่ง เมษายน ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะ ที่ใกล้เคียงก็จะเป็นเลข เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะ แต่ว่าเลขออก แปดหนึ่ง และแอดเสรีก็บอกไว้ว่า หก ระวัง เก้า เลข สองหกศูนย์ ถ้ากลับหัวก็จะเป็น สองเก้าศูนย์ ด้วยนะ ตัดสองตัวก็จะได้ เก้าศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่ายังไงก็ถือว่าหลุดนะคะ เอาเป็นว่ามาดูกันต่องวด สิบหก เมษายน แอดเสรี บนให้วิ่ง ห้า สามตัวบน มี ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งแปด กับ ห้าหนึ่งเก้า ให้เน้น ห้าหนึ่งแปด กับ ห้าหนึ่งเก้า สองตัวบน ให้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า กับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สำหรับเลขล่าง ให้ สองสาม สามสอง สองสี่ สี่สอง และ สามสี่ สี่สาม ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ เลข สองสี่ ก็จะตรงกันเลยกับแม่ใบบุญ และตรงกันกับเลขซองคำแก้ว สำหรับเลข เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็ตรงกันเลยกับแอดคมสัน ตรงกับแอดวิษณุ กับแอดกุ้งมังกรเต้น และเลขของฝันเป็นจริง มาลุ้นกันว่าเลขของแอดเสรี จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปปิดท้ายกันกับแนวทางของแอสตางค์เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแน่นอนค่ะ งวดที่ผ่านมาแอดมินก็ได้แคปแนวทางของเขาไว้ดูอยู่นะ จะมีเลขสองตัว เก้าห้า และมีเลขสองตัว ห้าศูนย์เก้า ซึ่งเลขสามตัว ห้าศูนย์เก้า ถ้าตัดสองตัวก็จะได้ ศูนย์เก้า และเลข ศูนย์เก้า ก็เข้าเลขล่างเป็นตัวกลับนะคะ จริงๆเห็นเขาบอกว่าแนวทางชุดนี้เข้ามาสามงวดแล้ว แต่แอดมินเพิ่งจะเห็นตอนงวดที่แล้ว และก็นำมาฝากในงวดนี้นะคะ สิบหก เมษายน แอดสตางค์เลขสองตัวล่างให้ หนึ่งเก้า เม็ดเดียว สามตัวบน เม็ดเดียว เก้าศูนย์หก ตัดสองตัวได้เลข เก้าศูนย์ เก้าหก กับ ศูนย์หก อย่าลืมบนกันล่างล่างกันบนด้วยนะคะ เลข หนึ่งเก้า กับ เก้าหก ก็จะตรงกันเลยกับแอดกุ้งมังกรเต้น และเลข เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์ ศูนย์หก กับ หนึ่งเก้า จะตรงกันเลยกับเลขของแอดคมสัน มาลุ้นกันว่าเลขของแอดสตางค์จะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ วันนี้ก็มีแนวทางเลขตำลาวของวันจันทร์ที่ แปด เมษายนด้วยนะ รอติดตามกันได้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดี รวยรวยรวยค่ะ